สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสะแพงพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับช่องสะแพงมื้อนี้ก็ มา คลินิกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมา เอ็กโกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เจ้าตัวน้อยนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิเป็นแนวใด แข้งขาครบบ่หรือว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเราก็มาติดตามเอ็กโกเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่น ว่า สิออกมาแบบใดเนาะแข็งแรงบ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะสะแพงไปฝากท้องแล้วแต่ ยังบ่ทันได้เอ็กโกอะมื้อนี้สะแพงก็มากับ มากับบ่าวยาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้พี่น้อง
สบายดีสบายดี
ไปไหน
ไปซะเข้าไปปะ อ๋อเฮาเอ็กโกคราวเดียวนึง
เดี๋ยวมาคนเดียวคนหลายแท้
อ่ะเบิ่งก่อนคั่นน่ะก็ หมอเพิ่นบ่อยู่บ่เนาะ หึ เข้าไปถามหมอก่อน ฮะ
ตรวจท้องก่อน
<laughs> นั่งท่าบ่ยาว คิวยาวเลยนี่ มัวมัว
โดย มา
ไม่จ้ะ
เดี๋ยวพ่อสิเอ็กโกให้ มาสิตรวจให้
เอานอนลง
มาลง
จักเดือนแหละ
อ่าบ่
เอาดึงขึ้น เอาหาจะลอยมองเบิ่งเด้อ
ประมาณ สี่กิโลก็ดี
Mena
เป็นไงเป็นไง ฮะ
C'est
เบิ่งใช้อันเนี้ยกวดมันจะสิกวดให้มา
นี่
ข้อยก็กวดเป็นคือกัน <laughs>
โอ้ต้องบอกเลย อยู่บ้านไหนวะ
บัตรเชโน
บ้านเซโน คนคนที่เท่าไหร่
แรก
คนแรกหมอ มากวดสุดก่อนห้าว่าผู้ชายผู้หญิง
โดย
บ่สุดก่อนห้าว่าผู้ชายผู้หญิง
หือ ยัง ยังบ่ได้รู้
อืมโอ้ยตัด ออกเลย
อืม
ยังบ่ทำอวยเลยหัวเนี่ยโอเคนะ
อืม
ทำที่ก็ดีอยู่
ไปนะ
หัวยังบ่ทำอวย
ไปเห็น ไปทางผาท้องหัวมันอยู่หลุมสิปะ
อืมก็เอามือบายซื่อเว้ย
แม่น
เอามือบายมันก็บ่เห็นอีหัวเด้มีหัวอยู่ ทำละหัวมันสูงอยู่พี่คันอยู่หลุม
หัวอยู่
อืมนี่นี่หัวอยู่นี่นี่หัวหัวยังอยู่นี่นี่
ตีตีอยู่อยู่ตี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 
หัวอยู่ไส
พี่หัวอยู่พี่นี่เด้
อืม
นี่มันมุนนี่หัวไอ้หน่อยนี่
อืม
หัวน้อยแท้
บ่เห็นหน้าบังบัง บังบ่เห็น
มันบังไว้
อืม
เอาอย่างเอามือไป
เอามือ
มันเอาหยังบังไว้
เอามือเอามือ
มันอายผู้หญิง
<laughs> ผู้หญิงพอจังว่าเห็นเด้อว่าในเบิ่งเด้อ หัวมันเอากดมาดุมเนี่ยเบิ่งยาก
หืม
อายุจักปีละ
สามสิบสอง
ติ้งดีเนาะ
ติ้ง
สามสิบฉีดกับสองวัน
ติ้งติ้งอะไรเลย
ยังบ่ทันอวยข้านในเรื่องเมื่อบาดเด้อ
มันบ่
ไอ้ข้านคือเด็กน้อยข้านหั่นนะทับลมทับพองค่อยๆข้านเด้อ
อืม
ตอนเช้าประมาณหานาทีก็ได้ตอนแรกหานาทีก็ได้
อืม อืม
เพราะอย่างมันบ่อวยโอกาสนั้นมันโลกว่าคันๆไม่มันจะมีโอกาสอวย มีบางคนถามท่านหมอว่าจักเดือนจะอวย บ่เสมอไป
อืมแล้วแต่
บ่เสมอไปแล้วแต่บางคนเกิดมาอวยเลย คนก็สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนจึงอวยเจ็ดเดือนจึงอวยก็มีบางคนก็บ่อวยเลยก็มีหั่นนะหาอย่างมันบ่อวยเลยหั่นนะ
แม่
แข็งแรงอยู่บ่
อืมแข็งแรงแข็งแรง
ครบบ่
ครบทุกอย่าง แม่เกี่ยวคอ
ครบแล้วก็รออยู่
แม่เกี่ยวข้อก็บ่มี
ปากบ่ได้แหว่งเลย
บ่มีแหวงก็บ่มี อืมบ่เห็น มันบังนะขาวดำน่ะเห็น
อืม
แต่สีผมบ่เห็น
ไม่ยัง
น่ะ
หน้ามันไหนมันบังบ่เห็นมันบัง เห็นแต่ผู้ดังผู้เห็นผู้ผู้ดังซื่อ
อืม
อันนี้ผู้ดังมันบังบดบัง นี่ขาวดำนี่เห็นบ่ชัดนี่ นี่ตามันนี่เห็นบ่นี่ เด้ผู้ดัง อันอันนี้ผู้ดังนี่ตานี่
อืม
นี่มือมันอยู่นี่บังไว้นี่มัน สแข้งไปขางนั้นนะจังเลย แห่กระจับดีเด้อ แห่จับดีนำเข้าปลาดี เสียดายแต่บ่มือออกจากหน้าเรียบมือมันบ่นี่เห็นบ่ สองสองเบื้องเลยมือ
อืม
เด็ดสองเบื้องเลยมือ
ปกหน้าไว้
มาบังหน้าเด้หน้านี่
อืม
แขนเก่าไว้
อืมบังไว้โอ๊ยเลยเลย เห็นน้อยเดียวข้างในเดียวไปเห็นบ่
อืม ไม่ต้องดัง
เห็นแต่หูดัง อันนี้หูดังอันนี้ซบ
อืม
เนาะ นี่ตามันของบังไว้มันบ่เห็นบ่เห็นสันถ่ายบ่ได้ดี สู้แบงยังบ่มีเด้อปกตินี่เนาะ
อืม
โอ้ยง่าย บ่ คนสิหามันเอามือออกบ่เธอฮับตีนหันไปนี่มันออกเลย
อืม
แล้วมันก็เอามือออกตีนออกใส่เอามือออกใส่ อืมโอเคเอาแข็งแรงดีเด้อสมบูรณ์ดีทุกอัน ในนี้ยังเป็นทาก้นอยู่นี่นี่ยังเป็นทาก้นเด้อ
ได้
หึ
ในนี้ยังเป็นทาก้นบ่แม่นทาหัว
ด้วย
ทาก้นมันอวย
โอ้
ลูก
ตอนนี้นั่งถารอเอาคนกวดนะพี่น้องเนาะ ถามหมอพี่น้อง จักสิว่าเป็นแบบใด
สามสิบอาทิตย์หรือสองวัน
จักเดือน
อีกหนาในเรื่องมือประมาณหาหกเดือนนี่แหละ
อืม ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ กลับแล้วพี่น้องได้ผลตรวจมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะพี่น้องแฟนกับสิได้ขอปิดคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมากวดเบิ่งเจ้าตัวน้อยนะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นแข็งแรงบ่
โดย แข็งแรงดี
แข็งแรงดีดิ้นดิ้นก็ดีนะพี่น้องเนาะดิ้นตลอดเลย แม่ละถีบสะแพงตลอดเลยในท้องนะพี่น้องเนาะอ่ะ สะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบมุกขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงกับบ่าวยาวตลอดมานะพี่น้องเนาะถ้าสะแพงกับบ่าวยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามเนาะหรืออาจจะบ่ถูกใจ เอฟ ซี ผู้ใดสะแพงก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องนะตอนนี้สะแพงก็ขออภรณ์ใส่ให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี